ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสวัสดีท่านผู้ชมเด้อนะครับผม มื้อนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนกันยายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับแอดกสิภาพพี่พน้องนะครับมาตามตัวเลขของอน้องปรือนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับแอดก็ได้เดินทาง มาหอดมาถึงแล้วนะครับตัวเลขของอน้องปรือนะครับในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคม นะครับสองห้าหกสี่นี่นะครับตัวเลขสิเป็นจังใดนะครับก็ให้พี่น้องนะครับ ได้รับชมคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการนำเสนอเท่านั้น นะครับตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม ตัวเลขของอน้องปืนนะครับเพิ่นก็บ่เคยพลาดนะครับสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นนะครับเข้าตลอดนะครับเข้าต่อเนื่อง นะครับ งวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเพิ่นจะได้ตัวใดนะครับได้แอดสิพาเข้าไปหาอาจารย์ นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปหาอาจารย์นะครับเด้อนะครับ นะครับผมพี่น้องนะครับไปสิพาเข้าไปหาอาจารย์เด้อนะครับ พาไปเอาแนวทางน้ำเพิ่น นะครับในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่ หนึ่งตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เอ้ย ฝนดีพี่น้องเอ้ยฝนตกนะครับฝนตก นะครับตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังนะครับก่อฉาบกำแพงกะ งบประมาณเพิ่นก็พอแล้วนะครับผม เพิ่นตอนนี้นะครับเพิ่นกำลังที่สร้างนะครับก็คือสร้างเมมนะครับถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดนะครับมีโชคมีลาภนะครับอยากจะ ร่วมทำบุญนะครับสร้างเมมนะเพิ่นนะครับ ก็สามารถร่วมสร้างได้เด้อนะครับเพราะว่าทางช่องนะครับก็สิขึ้นหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ให้ นะครับผม โอ้อยู่พอดีเป็นเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ยฝนตกดีแต่อาจารย์
อ่า ตกดีอยู่ตอนนี้ตกตกตอนนี้มีน้ำอยู่
ครับผม กราบนมัสการพระอาจารย์
อ่าสาธุเจริญพร
ครับผม อ่ะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้เราก็มาหอดมาถึงแล้วเด้อนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์นะครับว่าเพิ่นที่ใดตัวใด นะครับก็ให้พี่น้องนะครับ ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับผมเบิ่งแล้วก็ชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามน้ำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป นะครับ อ่ะนะครับสำหรับแนวทางงวดนี้นะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เพิ่นบอกนะครับเพราะว่าแอดมินสิขออนุญาตเขียนให้เด้อนะครับเพราะว่าผู้สายแคปเพิ่นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตให้ อาจารย์เพิ่นบอกตัวเลขนะครับผมทางแอดมินก็สิเขียนใส่กระดาษให้นะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้ไปแคปเอาเด้อครับเด้อนะครับรอแป๊บหนึ่ง
ตัววิ่งเอาตัววิ่งก่อนเนาะ
เอาตัววิ่งก่อนกันเลยครับ
เอาตัววิ่งก่อนก็วิ่งกันหนึ่งกับหก
วิ่งหนึ่งกับหกนะครับ
จ้า
วิ่ง หนึ่ง หก
อืมแค่นี้ก็จับคู่ละ
จับคู่นะครับเนาะ
อืมก็หนึ่งหก
จับคู่
หนึ่งหก
หนึ่ง หก
สองหก
สอง หก
สามหก
สาม หก
คนนี้ขึ้นไปถึงสี่หกเลยสี่ตัว
สี่หก
อืมสี่หก
ครับ
คนนี้อีกตัวหนึ่งคือเจ็ดหก
เจ็ดหก
อืม
เจ็ด หก
คนนี้จับสามตัวได้หนึ่งสองหก
สามตัวบนนะครับ สาม ตัว บน
หนึ่งสองหกก่อน
อ๋อหนึ่งสองหก
อืม
หนึ่ง สอง หกครับ
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่ง เจ็ด
อืม หก
หกครับ สำนีนะครับเนาะ
จ้าสำนี
ครับผมอ่ะนะครับผมแนวทางของอาจารย์น้องปือนะครับในงวดของวันที่ หนึ่งตุลาคมนะครับสองห้าหกสี่นะครับแนวทางเพิ่นว่างมานะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อนะครับพี่น้อง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะครับนี่เด้อนะครับสำหรับแนวทางของอน้องปลือนะครับในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคม นะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวิ่งนะครับอาจารย์ให้วิ่งหนึ่งกับหกนะครับเลขวิ่งเพิ่นเด้อนะครับบ่เคยพลาดเลยนะครับพี่น้องถ้าหากว่าท่านได้ตามท่านท่านจะรู้ดีนะครับว่าเลขวิ่งของอาจารย์บ่เคยหลุดนะครับงวดนี้นะครับเพิ่นจับคู่ให้นะครับ มองดูดีๆอาจจะมีนะครับถึงห้าหางนะครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นจับคู่ให้บ่ถึงนะครับถึงแค่ หาสองเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ครับผมงวดก่อนฮอดแค่หาสองนะครับหวยออกหาสามนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเพิ่นว่าจับให้ถึงเลยนะครับการจับคู่นะครับก็เลยได้ออกมาหาหางนะครับก็มีนะครับผมหนึ่งหกนะครับสองหก สามหก สี่หกนะครับเจ็ดหกนะครับงวดนี้นะครับมองดูดีๆอาจจะมีถึงหาหางเด้อพี่น้องนะครับสำหรับเลขสามตัวบนนะครับอาจารย์จับคู่ให้นะครับจะมีอยู่สองชุดนะครับมีหนึ่ง สอง หกนะครับหนึ่ง เจ็ด หกนะครับตัวเลขก็มาจากเลข จำนวนเลขสองตัวเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นตัวสองตัว
ครับผม เลขสามตัวเนี่ยก็จะออกมาจากเลขสองตัวเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นเอามาจับคู่ให้นะครับถ้าหากว่าท่านใดชอบเลขสามตัวนะครับก็เอาสามารถไปเล่นได้นะครับส่วนเลขสองตัวก็ตามนี้นะครับแนวทางของอาจารย์หนองปรือนะครับในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อาจารย์ไม่เน้นตัวใดมาครับ
เน้นสองหกกับเจ็ดหก
สองหกกับเจ็ดหกนะครับผมขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ สองหก เอาวงให้เลยพี่น้องเด้อ สองหกกับเจ็ดหกเอา นะครับนี่นะครับผม ป๊าบมาแล้วนะครับอ้าวนะครับผม อาจารย์เพิ่นก็ได้เน้นให้แล้วเด้อนะครับสำหรับแนวทางงวดนี้นะครับผมก็คือสองหกนะครับผมกับเจ็ดหกนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับผม ก็ งวดนี้นะครับกับบ่หลายหางเด้อนะครับผมพี่น้องนะครับกับเพิ่มออกมานะครับ สองหางนะครับเพราะว่าทุกเทือนะครับเลขของอาจารย์จะมีอยู่แค่สามหาง นะครับงวดนี้ขออนุญาตจับคู่ให้เพิ่มนะครับเพิ่นต้องการอยากให้จะถึงนะครับผมบ่อยากให้หลุดนะครับคืองวดก่อนนะครับเพิ่นว่างมามันอาจจะหลุดนะครับผมเพราะว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถึงนะครับงวดนี้เพิ่นว่าเอาถึงเนี่ยนะครับอาจารย์เนาะ
จ้าแม่นแต่ตัวตัวเลขมันน้อยกว่าตะกี้ก็สามตัวนะ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ถือมาถึงปัญหาตัว เลขสองตัวก็สามตัวก็สองหาง
เอ่อ ครับ
อืม
สามตัวกับสองหางนะครับส่วนเลขสามตัวกับงวดนี้ก็จับให้แค่ห้าหางนะครับก็บ่ถือว่าหลายนะอาจารย์เนาะ
นี่ครับ อืม จ้า จ้าก็
เลขห้าหางนี่
อืมแต่บางบางบางเจ้าก็หลายคนนี้อยู่ดอก
ครับหาทางเจ้าก็หลายกว่านี้คือเพิ่นว่านะอาจารย์เนาะ
แต่บางสามสามนักก็หลายคนนี้ก็เนี่ยเป็นสิบเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดก็มีอยู่
ครับผมนี่คือแนวทางนะครับ
แต่ก็เบิ่ง เบิ่งเบิ่งกันเลยอาจารย์นี่แหละน้อยก็มุ่งให้สามหางเนี่ย
ครับผม
เบิ่งเบิ่งละ
เลขวิ่งหนึ่งกับหกเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าเลขวิ่งของอาจารย์เนี่ยบ่มีพลาดนะครับทุกงวดที่เพิ่นให้เลขวิ่งนี่คือเข้าตลอดนะครับสำหรับเลขวิ่งของอาจารย์นะครับเข้าทุกงวดนะครับจะอยู่หลักใดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามานี่มาแท้นะครับสำหรับหนึ่งกับหกนี่นะครับผมแต่ว่าจะเสียมาตัวใดนะครับก็เลือกเอานะครับอยู่ในนี้แล้วนะครับ
แต่กันเน้นๆก็คือว่ามันนี่ก็คือหกหกมาแท้
หกมาแท้นะครับอาจารย์เนาะ
อ่าหลุดเลยไปมักหลุดซ้ายหลุดหลุดหกเลย
อ๋อนะครับ
อืมหกมาแท้
เพิ่นก็ได้บอกไว้แล้วเด้อนะครับถ้าหากว่าท่านใดเป็นสายลูดสายวิ่งนะครับ
อืม
เอาหกไปลูดได้บ่อาจารย์
งานหกหลุดเลย
ครับผมเอาหกไปลูดเด้อนะครับผม
แต่หกศูนย์หกหกเก้ารถ
ครับผม
แต่จะมักหลุด
อืม แต่หากว่าท่านใดมีตัวเลขในใจนะครับมักนะครับเอาสามารถเอามาประกบคู่กับเลขหกนี่ได้นะครับ
อืมครบเลยครบก็เลขหนึ่งเนี่ยครบไปเลย
เอ่อประกับประกบเอาเลยครับระหว่างเลขหกกับเลขหนึ่งนะครับ อืมประกบที่แบบว่าท่านท่านมีตัวที่ท่านมักท่านชอบอยู่ในใจนะนะครับผม เพราะว่านี่คือเป็นตัวหลักตัวยืนนะครับที่บ่เคยพลาดจากงวดเลยนะครับสำหรับ สำหรับเลขวิ่งของอาจารย์นะครับบ่มีพลาดเด้อนะครับผม
สามตัวกันวิ่งสามตัวก็หนึ่งสองหกนะ
ก็หนึ่งสองหกที่ครับขออนุญาตวงให้เด้อนะครับผม
ตัวกัน จ้า วิ่ง สามตัวมันหนึ่งสองหก
วิ่งสามตัวหนึ่งสองหกเลยเนาะ
จ้า
อ่า
อืมเดินมา
เอา อ่านะครับผม นี่นะครับผมสำหรับเลขสามตัวนะครับที่อาจารย์ให้มานะครับก็คือ หนึ่งสองหกนี่คือตัวเด่นนะครับคือตัวเด่นตัวหลักนะครับเพราะว่า หนึ่งกับหกนี่ ก็คือเพิ่นบ่ให้ทิมนะครับผมแล้วก็เพิ่นก็มาจับคู่ให้นะครับผมเพราะว่าตัวเน้นเพิ่นก็เป็น นี่นะครับมีหกอยู่แล้วนะครับผมสองหกอยู่แล้วนะครับเพิ่นก็เลยเอาเลขวิ่งมาใส่ข้างหน้านะครับเลขวิ่งเลข เลขหนึ่งเนี่ยครับผมมาใส่ข้างหน้านะครับก็มาเลยมาเป็นหนึ่งสองหกนะครับผมอ่ะตามนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของอน้องปือ นะครับ อ่ะนะครับนี่แนวทางของ อาจารย์น้องปลือนะครับที่เพิ่นได้เสี่ยงโชคนะครับโดยการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะก็คือลอตเตอรี่นะครับเพิ่นก็ยังซื้อหนึ่งสองหกนะครับสำหรับงวดนี้เด้อนะครับผมพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม อ่ะให้เป็นโศกเป็นหมาน้ำกันสุผู้สุคนนะครับ อ่ะนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือนะครับอาจารย์เพิ่นจะสร้างเมมเด้อพี่น้องนะครับสร้างเมมนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังขาดปัจจัยอยู่นะครับถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดนะครับมีโชคกับอาจารย์นะครับก็สามารถนะครับ โอนมาทางบัญชีของพระอาจารย์ได้นะครับผมกะบัญชีเพิ่นนะครับเป็นบัญชีไทยพาณิชย์นะครับหมายเลขบัญชี เก้า เก้า ห้า สอง สอง ห้า สอง สาม เจ็ด ห้า ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับชื่อเพิ่นนะครับชื่อพระอาจารย์ชื่อพระอภิชัยชารัมนะครับ นี่ก็คือหมายเลขเบอร์โทรของเพิ่นนะครับ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง นะครับก็คือเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ ท่านผู้ชมนะครับจะสามารถโทรมาหาอาจารย์ได้นะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวเลขนะครับก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เด้อนะครับผม นี่ก็คือหมายเลขบัญชีนะครับผมเพราะว่าเพิ่นจะสร้างเมมนะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องนะครับท่านใดที่มีโชคมีลาภนะครับกับพระอาจารย์นะครับก็สามารถร่วมทำบุญกับเพิ่นได้นะครับ ตามนี้นะครับผมหมายเลขบัญชีของเพิ่นนะครับ แคปได้แคปเด้อพี่น้องนะครับผม อ่ะนะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็รบกวนอาจารย์เพิ่นมากก็เป็นเวลาสิบกว่านาทีแล้วนะครับก็สิขออนุญาตกราบลาเพิ่นนะครับอาจารย์ครับสุดท้ายท้ายสุดมีหยังสิฝากบอกกับพี่น้องในบ่น้อครับ
อาจารย์ก็เป็นแค่แนวทางเนาะก็ทำมีโชคมีนายก็ร่วมมาร่วมสร้างเมรุกับพระอาจารย์
ครับ
อืมก็เดี๋ยวนี้เราทุนทรัพย์ก็บ่ค่อยมีก็มีบ่พอดอก
ครับ
ก็ต้องรอ เอฟ ซี นะจากของบ่าวยาเนี่ย
ครับผม
ร่วมกันสร้างเราเป็นยังก็อนุโมทนาบุญไว้ก่อนเลยนะสาธุ
ครับผมขอบคุณครับผม ครับ อ่ะนะครับผมพี่น้องเด้อนะครับนั่นก็คือให้พี่น้องไว้ไปเป็นแนวทางนะครับในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีโชคนะครับก็สามารถร่วมนะครับ สร้างนะครับเมรุนะครับหรือว่าสร้างเมมนะครับนำพระอาจารย์ได้นะครับผมก็เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเฮ็ดบุญกับพระอาจารย์นะครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาไปใส่ในจำนวนเงินที่นี่นะครับเพิ่นก็สิเอามานะครับ ปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามนะครับได้ มีบ่ให้มีเมมน้ำเพิ่นนะครับเพราะว่าวัดเพิ่นก็บ่ทันมีเมมเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นจ้ะว่ามี
ครับผม ครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อนะครับที่ให้แนวทางนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ